สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดิน วันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับ จริงด้วย แต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกัน อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใช่แล้วครับน้องฟ้า กดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใคร ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำ ให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ บรรยากาศวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่ค่ายมวยวิเชียรชัยเป็นไปอย่างคึกคัก มีการประดับตกแต่งสถานที่ด้วยสายรุ้งหลากสี และมีการนำฟางข้าวที่เหลือจากการเก็บเกี่ยว มาทำเป็นต้นคริสต์มาสต้นใหญ่ ประดับด้วยไฟกระพริบให้เข้ากับเทศกาล แต่ละคนสวมหมวกซานต้าสีแดง ถือกล่องของขวัญมาร่วมกันจับฉลากด้านหน้าเวที และมีการจัดซุ้มสอยดาวให้ร่วมลุ้นของรางวัลอย่างสนุกสนาน
งานนี้ซอจัดหนักเว้ย ขอบคุณครับซอ
เห็นของรางวัลสอยดาวแล้ว แต่ละคนก็ยกมือไหว้ขอบคุณซอเทียนกันสุดศอก เพราะมีทั้งเงินสด สร้อยคอทองคำ ทองคำแท่ง รถจักรยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งตู้เย็น โทรทัศน์ และอื่นๆอีกมากมาย รางวัลใหญ่คือรถจักรยานยนต์สองคัน เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มสุดๆ ซึ่งงานปีใหม่จัดอย่างยิ่งใหญ่กว่าทุกปี เพราะเทียนอยากจะคืนความสุข และให้ของขวัญแก่ทุกคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมานาน
ของซอกล่องใหญ่เว้ยพวกมึง สงสัยเป็นบ้านพร้อมที่ดินอะ
หันไปดูซุ้มสอยดาวก็ตื่นเต้นเพราะมีแต่รางวัลใหญ่ๆทั้งนั้น พอหันมาทางโต๊ะที่ตั้งกล่องของขวัญก็ตื่นตาตื่นใจกันไม่น้อย เพราะของขวัญที่แต่ละคนนำมา มีแต่กล่องสีสันสดใสทั้งนั้น และที่อลังการงานสร้างที่สุด เห็นจะเป็นของซอเทียน ที่ใหญ่จนต้องช่วยกันยกมาถึงสองคน
แล้วของเฮียคืออะไรวะ กล่องเล็กๆแบบเนี้ย พวกมึงว่าจะเป็นอะไรบ้างวะ
ของเทียนกล่องใหญ่ แต่ของเทกล่องเล็ก พอเห็นพวกลูกน้องหันไปถามกัน เทก็เลยตอบเอง
ของซอบ้านพร้อมที่ดิน ส่วนของกูบ้านพร้อมหนี้สิน
ไอ้เหี้ เสียงหัวเราะดังขึ้นให้เทียนหันมาส่ายหน้าให้คนขี้กวนที่รู้กันดีว่าแต่ละคนนำอะไรมาจับฉลากเพราะช่วยกันเลือกแถมช่วยกันห่ออย่างพิถีพิถัน
ของพี่พลแม่งพัดลมจริงๆหรือโกยขยะกับฝาชีวะ กูไม่ไว้ใจแม่งได้ไหมเนี่ย
เห็นของพลถูกห่อมาเป็นรูปเป็นร่างเห็นชัดว่าเป็นพัดลมแต่ก็ไม่มีใครกล้าปักใจเชื่อว่าจะใช้พัดลมจริงๆไม่ต่างจากของชาติที่ห่อมาเป็นรูปรถจักรยานยนต์
แล้วของพี่ชาติเหรอวะ มันรถจริงๆ หรือคูดถังกระมังหม้อวะ
ไอ้คนลุ้นมันก็ลุ้นกันไปส่วนเจ้าของมันก็ได้แต่ยิ้มรอให้ผู้โชคดีที่จับมาได้แกะด้วยตัวเอง
สามหนุ่มสุดหล่อมาแล้วครับ
เอฟ เรน และเต้มาสมทบด้วยการถือของขวัญมาร่วมคนละกล่องตามมาด้วยรุ้งกับครูแซม
เราสองคนก็พร้อมแล้วจ้า นี่ของรุ้ง
รุ้งยื่นกล่องของขวัญใบสีชมพูมาให้ ส่วนของครูแซมห่อด้วยกระดาษมันวาวสีน้ำเงินเรียบหร
ของคูรูแซมยังหนักเลยเว้ย สงสัยเป็นทองคำหนักสิบบาทแน่เลยว่ะ
คนที่รับกล่องไปจัดวางมากระซิบกันให้เจ้าของมันหัวเราะไม่นานก็มีเสียงรถจักรยานยนต์ท่อดังที่คุ้นหู ขับเข้ามาจอด
จับกันยังวะ นี่กูซิ่งมาสุดชีวิตเลยนะเนี่ย กลัวไม่ทัน เฮ้ย โห พี่ปืน นี่กูบอกอยากได้ต้นคริสต์มาสใหญ่ๆแบบนี้ไง แม่งไม่ทำให้กู พวกมึงนี่สามัคคีกันจัดงานอะไรแบบนี้เนาะ เจ๋งว่ะ
รถถังมาถึงก็รีบร้องถามและพอได้มองบรรยากาศรอบๆก็ต้องสะดุดตากับต้นคริสต์มาสจากฟางข้าวหลายต้น ทั้งที่ตั้งอยู่ตรงประตูทางเข้าค่ายมวย เรียงรายกันมาตามทางจนถึงหน้าเวที ไหนจะทึ่งกับความสวยงามของไฟแสงสีและการจัดตกแต่งสถานที่ที่นักมวยค่ายนี้ สามัคคีกันสร้างสรรค์ค่ำคืนนี้ ค่ำคืนที่แสนพิเศษนี้ขึ้นมาด้วยกันอีก รถถังหันไปพูดกับปืน แล้วก็หันมาทางทุกคนที่กลายเป็นเพื่อนกันไปแล้ว
ใครชวนพวกมึงอีกวะ
แม้จะพูดจากวนประสาทกับเทียนเป็นประจำถ้ารถถังมันไม่หาเรื่องก่อนก็จะเป็นเทียนที่กวนบ้าทาแต่แบบนี้ถือว่าเป็นสีสัน
มันมีใครชวนเว้ย กูจุดธูปเชิญตัวเองมา
รถถังว่าให้เทสายหน้าในนายในความกวนของมัน เดี๋ยวนี้ปืนกับรถถังเข้าออกค่ายมวยวิเชียรชัยเป็นว่าเล่น มีงานอะไรเมื่อไหร่ ก็ต้องมาแจมด้วยตลอดและงานนี้ก็มาพร้อมกับกล่องของขวัญที่เตรียมมาร่วมจับฉลากอีกด้วย
<laughs> เออเออ ไหนๆก็มาแล้ว เอาไปลงทะเบียนดิ ไอ้กอน ลงให้พวกมันด้วย
เทเอ่ยบอกแล้วหันไปหากรที่โต๊ะ
ครับเฮีย
ก่อนรับคำปืนก็เดินไปยืนกล่องสีแดงกับกล่องสีม่วงผูกเข้าริบบิ้นปักดอกไม้อย่างสวยงามเห็นครูแซมถือกล้องถ่ายรูปเดินถ่ายคนโน้นทีคนนี้ทีและถ่ายมุมโน้นมุมนี้ ปืนก็ดึงมือรถถังไปยืนถ่ายกับต้นคริสต์มาส
ถัง มาถ่ายรูปกัน ครูแซม ถ่ายให้หน่อยนะครับอ๋อได้ครับ
รถถังยิ้มแฉ่งชูสองนิ้วใส่กล้องโดยมีปืนยืนยิ้มอยู่ข้างกัน เป็นภาพที่น่ารักดีของมัน เธเห็นแบบนั้นก็ยอมไม่ได้
หนู มาถ่ายรูปกันครับ ครูแซม ทางนี้หน่อยครับ
เทพาเทียนไปนั่งลงบนกองฟางที่ทำสูงขึ้นไปเป็นต้นคริสต์มาสอีกต้นมีดาวดวงใหญ่ปักอยู่ด้านบนด้านหน้ามีกล่องห่อด้วยกระดาษห่อของขวัญวางประดับทั้งสองคนนั่งกอดคอกัน เทหอมแก้มเมียโชว์เรียกเสียงโห่ดังลั่น ปืนถึงกับมองบนไม่รู้จะขิงอะไรกันนักหนาแต่เพราะเป็นเท ปืนถึงยอมให้ ปล่อยให้คู่หลักเขาถ่ายรูปสวีทกันไปหลายรูปก่อนที่เทียนจะเรียกไปถ่ายรวมด้วยกัน
เฮ้ยพวกมึง มาถ่ายด้วยกันดิวะ มาให้หมดเลย ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระทึก
ทุกคนรีบกลูกันเข้ามาจับจองพื้นที่เอาตัวเองมาใส่ในความทรงจำดีๆที่มีร่วมกัน
ถ้าขาดพวกกูอ่ะจะเป็นที่ระทึกได้ไงวะ มาถัง
นำโดยปืนกับรถถังที่เข้ามาก่อนใครเขา ตามด้วยชาติกับสนที่โอบเอวน้องยืนอยู่ด้านหลังข้างๆคู่ของพี่พลกับก่อนที่คนพีโอบศีรษะน้องซบที่อกของตัวเอง
งั้นเดี๋ยวครูตั้งกล้องไว้แบบนี้นะครับ ครูก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของที่ระทึกเหมือนกัน
ครูแซมว่าแล้วรีบวิ่งไปเอาขาตั้งกล้องให้ทุกคนหัวเราะลั่น
ครูมาตรงนี้กับลุงก็ได้นะครับ
เทชี้บอกคนแถวหน้านั่งแถวหลังยืนจะได้ไม่บังกัน จากนั้นทุกคนทำท่าในแบบของตัวเองทั้งชูมือชูสองนิ้วทำท่าบ้าๆบอๆทำหน้าทะเลน เสียงชัตเตอร์ลั่นตามเวลาที่ถูกตั้งเอาไว้ ท่าโพสถูกเปลี่ยนไป จนเทร้องบอกว่า
ทุกคน ขอท่าชูมือ แล้วพูดโค้ดลับพร้อมกัน หนึ่ง สอง สามปวดขี้
ปวดขี้ ถ่ายรูปกันไม่รอมีเลยนะเด็กๆแล้วเสียงมีชมก็ดังขึ้นมาให้ทุกคนหันไปมองเห็นมีกับเสียจูงมือกันเดินเข้ามาพร้อมกับกล่องของขวัญพลกับกรก็รีบวิ่งไปรับ
เสียมี สวัสดีครับ เชิญมาถ่ายรูปเป็นร่มโพร่มไทรให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
พลเอากล่องของขวัญไปวางบนโต๊ะแล้วรีบจูงมือทั้งสองท่านเข้าไปในจุดที่พวกเขากำลังจะถ่ายรูปกันที่หน้าต้นคริสต์มาสกองฟางที่สูงตระหง่านประดับด้วยไฟแสงสีกระพริบวิบวับ
ตรงกลางเลยครับปีมี หนูกับเฮียเท เอ่อ หนู หนูกับไอ้เท จะยืนคนละข้าง มาพวกมึง ประจำที่
เทียนจัดแจงที่ให้พ่อกับแม่ของตัวเอง น้องเรียกตัวเองผิด แล้วเรียกไม่เทก็หัวเราะ ไม่ได้ถือสาเพราะเทียนก็เป็นอย่างนี้ เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่นเรียกเขาไอ้เท แต่เวลาอยู่ด้วยกันสองคน เรียกเฮียเทเรียกพี่เทซะเสียงอ่อนเสียงหวาน
มาจ้ะ เทขยับเข้ามาอีกลูก ทุกคนพร้อมนะ หมีไม่เอาปวดขี้นะขนลุกไปหมดแล้ว
ทุกคนขยับเข้ามาเตรียมโพสท่า พอมีชมพูดอย่างนี้ ก็เลยพากันหัวเราะ
แป๊บซี่ก็ได้ไว้พวกมึง หนึ่ง สอง สามแป๊บซี่
แป๊บซี่ ทุกคนต่างเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่ออกมาจากใจ เป็นการส่งท้ายปีเก่าที่เต็มไปด้วยความสุขจริงๆ หลังจากถ่ายรูปรวมกันเสร็จ ก็ถึงช่วงเวลาของการจับฉลากแลกของขวัญ ซึ่งเป็นวินาทีแห่งการลุ้นระทึก และเต็มไปด้วยความตื่นเต้น
มาเริ่มกันที่พี่พลนะครับผม พี่พลจับได้หมายเลข
เทียนให้พวกลูกน้องจับก่อน คนแรกที่ได้ล้วงลงในกล่อง จึงเป็นพี่ใหญ่อย่างพี่พล พี่แกล้งทำมือสั่นๆ หยิบฉลากขึ้นมาหนึ่งใบ
หมายเลขห้า ของใครวะ ของไอ้เปียก ไอ้เปียกไอ้เปียก เชี่ยเปียกมามอบดิ
จับได้ของใครคนนั้นต้องเป็นคนมอบให้ กล่องของขวัญสีเหลืองทองของเปียกถูกมอบให้พี่พล พร้อมกับการถ่ายภาพรับมอบกันไปหนึ่งแชะเปิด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 
เปิดเลยเปิดเลย
แล้วก็ต้องเปิดกันเดี๋ยวนั้น เพราะกองเชียร์อยากรู้ว่าในกล่องคืออะไร และที่สำคัญ กลัวมันจะใส่ของมาแกล้งกันนี่แหละ เลยต้องเปิดต่อหน้ากัน
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้ สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ
หนังสือเสียงที่มาแรงฮอตฮิตติดลมบน และเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในตอนนี้มาแล้วครับ นั่นก็คือเรื่องเด็กช่างรักจริง นิยายที่จะพาทุกคนเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศการใช้ชีวิตของแก๊งเด็กช่าง ที่มีครบทุกรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นความฮา ความบ้าของลูกผู้ชาย และความสัมพันธ์ที่อบอุ่นระหว่างเพื่อนๆในแก๊ง ที่มีพระเอกและนายเอกคู่หลักในเรื่องนี้ด้วย แอดบอกเลยว่า ความรักของทั้งคู่นั้น ทุกคนจะได้ลุ้นจนตัวโก่ง ยิ่งกว่าวันหวยออกซะอีก เพราะนายเอกของเราปากแข็งซะเหลือเกิน ส่วนพระเอกนั้นก็รักนายเอกจนสุดหัวใจ ให้ตายแทนก็ยอม ทำไมมันคนละทิศคนละทางแบบนี้เนี่ย
ฟังแค่นี้แอดก็ลุ้นตามแล้ว แถมเราจะได้สัมผัสกับศิลปะแม่ไม้มวยไทย ที่เป็นส่วนสำคัญในเรื่องอีกด้วย เอาล่ะเอาล่ะ แอดจะไม่ spoil แล้วนะ ไปตามลุ้นความรักของเขาทั้งสองคนในเรื่องได้เลย สนุก มันฮาและซึ้งอย่างแน่นอน แถมนิยายเสียงเรื่องนี้ก็ขึ้นอันดับหนึ่งที่มียอดวิวมากที่สุดในช่อง YouTube NU Official มาแรงเกินต้านด้วยยอดวิว สองหมื่น วิว ภายในหนึ่งวัน และในเวอร์ชันนิยายเองก็ปังไม่แพ้กัน เมื่อนิยายเรื่องเด็กช่างรักจริง ได้สร้างตำนานบทใหม่ที่ยังไม่มีสถิติไหนทำได้ด้วยยอดอ่าน สี่หมื่นแปดพัน วิวในหนึ่งวัน พร้อมทะยานขึ้นอันดับหนึ่งนิยายมาแรงใน READAWRITE ภายในสองวัน โดยอัพไปได้เพียงแค่ตอนเดียวเท่านั้น ในทันวลัยเอง นิยายเรื่องเด็กช่างรักจริง ก็ได้ถูกคัดเลือกเป็น top ห้า นิยายสุดปังในเดือนกรกฎาคม และได้เข้าชิงรางวัลทันอวอร์ด สองพันยี่สิบเอ็ด ความแรงยังฉุดไม่อยู่ เมื่อเว็บ Fiction Log ก็ติดอันดับนิยายสุดฮอตประจำสัปดาห์ ในทันทีที่อัพลงเว็บไปได้เพียง สอง วัน พร้อมกับสร้างสถิติใหม่ด้วยยอดวิว หนึ่งแสน วิวใน สาม ตอนเท่านั้น และยังคงแรงอย่างต่อเนื่องแบบเกินต้าน เมื่ออัพไปได้เพียง สิบ ตอน ยอดวิว หนึ่ง ล้านวิวก็แตกในทันที ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ในเวอร์ชันอีบุ๊กอัพลงเว็บไปได้เพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ติดอันดับหนึ่ง พร้อมด้วยป้ายแดง bestseller อีบุ๊กขายดี ฮอตฮิตขึ้นหิ้ง ในร้านนายอินเอง วางแผงไปได้เพียงวันเดียว ก็ติด top สิบ bestseller นิยายขายดีประจำร้านนายอิน โดยใช้เวลาเพียงหนึ่งวันเท่านั้น และล่าสุด ในเวอร์ชั่นหนังสือเสียง ที่เพิ่งอัพลงเว็บไปได้เพียง เก้า ชั่วโมง ก็ติดอันดับหนึ่งและอันดับสอง นิยายเสียงยอดโหลดสูงสุดรายวัน โอ้โห อะไรจะปังขนาดนั้นครับเนี่ย และด้วยความปังปัวนี้ ทางเราเองจึงขออนุญาตจัดโปรโมชั่นคืนความสุข และกำไรให้พี่ๆท่านผู้ฟัง โดยการจัดโปรหนังสือเสียงลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งเล่มหลักและเล่มพิเศษ ในเล่มหลักจากราคาปกติ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ในเล่มพิเศษจากราคาปกติ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทเท่านั้น จำกัดระยะเวลาดาวน์โหลดเพียง สาม สัปดาห์ นาทีทองแบบนี้ พี่ๆรีบไปดาวน์โหลดกันด่วนนะครับ เพราะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะ ลิงก์ดาวน์โหลดอาจจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ